สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยฟ้าประทาน คน5ราศีนี้ได้รับเงินล้านก่อนสิ้นปี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน5ราศีที่เรียกได้ว่าร่ำรวยส่งท้ายปีกันไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน5ราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวยส่งท้ายปีกันไปเลย ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม และส่งท้ายกันที่ราศีที่ 5 คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ โดยคนทั้ง 5 ราศีเรียกได้ว่าเป็นผู้โชคดีส่งท้ายปี 2566 นี้กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าพระท่านประทานพรให้แล้ว มีเกณฑ์ได้ร่ำได้รวยส่งท้ายปี 66 ต่อเนื่องเริ่มต้นไปจนปี 2567 ค่ะ เริ่มต้นต้นปีหน้ากันด้วยความมั่งมี ได้รับทรัพย์ทั้งสิ้นปี ยันต้นปีกันไปเลยทีเดียวนะคะ เบื้องบนท่านประทานพร ให้ได้ร่ำให้ได้รวยกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าคราวนี้ถึงคิวรวยของพวกท่านแล้วนะคะ รอมาทั้งปีแล้ว สิ้นปี 66 นี้ เบื้องบนประทานโชคลาภ เงินก้อนโต แถมยังช่วยหนุนดวงการเงินการทองอีกด้วยค่ะ ท่านจะให้พรให้รีบสำเร็จร่ำรวย ภายในปีนี้ แล้วก็ยาวต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า ดวงชะตาก้าวหน้า มีเงินเพิ่มพูน หมดหนี้ มีแต่รวย เพราะฉะนั้นคน5ราศีนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องทำบุญหมั่นทำบุญเยอะๆ เพื่อให้ผลบุญที่เบื้องบนท่านประทานมาให้ ก็จะได้หนุนดวงให้พวกท่านได้รวย ทั้งดวงการเงินดวงการงาน ดวงชะตาดีขึ้นไป ไม่แพ้ราศีอื่นๆแล้วค่ะ จะงานจะเงินด้านไหนก็ปังมากๆ เรียกได้ว่ารับทรัพย์รับโชคกันแบบต่อเนื่อง มีดวงก้าวหน้า เงินไหลมาแบบจัดเต็ม ตลอดทั้งสิ้นปียาวไปจนถึงต้นปีหน้า เรียกได้ว่าได้เวลากอบโกยแล้วนะคะ ท่านเปิดโอกาสให้พวกคุณได้ทำมาหากิน ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวพวกท่านทั้ง5ราศีเองแล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน5ราศีที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยฟ้าประทานก่อนสิ้นปี ยาวต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ